อัสสลามุอะลัยกุมเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่วันนี้สิ week นี้นะครับก็จะเป็นการสอบอ่าสอบใหญ่นะครับทุกคนจะมีสอบใหญ่สอง week นั่นก็คือ week นี้แล้วก็ week หน้า week นี้จะเป็นแบบว่าเราจะทำอาหารแบบ real time นะครับอ่าจะมี customer นะลูกค้ามามาสั่งอาหารลูกค้าจากข้างนอกเจ้าอ่ามีลูกค้าปกติทั่วไปแล้วก็มีเหมือนมาสอบเราอ่ะอ่าฮะแล้วเขาก็จะสั่ง อ่าให้เราทำนู่นทำนี่นะครับทุกคน Hey, good morning. Good morning, good morning.
วันนี้ก็จะเศร้าๆหน่อยนะครับทุกคน เพราะว่ามันเป็น สอง วันสุดท้ายนะครับที่เราจะได้ทำอาหารร่วมกับเพื่อนในคลาสของเรานะครับ ซึ่งหลังจากนี้นะครับทุกคนก็จะถูกส่งไปตามหัวมุมเมืองต่างๆในบริสเบนนะครับเพื่อ
นี่นะครับ วันนี้เราจะทำ pumpkin soup นะครับ
ไปฝึกงานตามโรงแรมตามร้านอาหารต่างๆนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันสอบอ่า
ก็เป็นปลาหมึกนะ
à la carte จะมีสอบสองวันนะครับ
ปลาหมึกแบบนี้อ่า
สอบ à la carte เนี่ยเมนูค่อนข้างเยอะเลยนะครับทุกคนประมาณ สิบ กว่าเมนู แล้วก็จะแบ่งเป็นกรุ๊ปละสองคนนะครับ อยู่ที่เราแบ่งหน้าที่กันเอาเอง
มาแล้ว
แล้วก็แบ่งเมนูอาหารว่าใครจะรับผิดชอบเมนูไหน แต่สุดท้ายทุกคนต้องช่วยกันนะครับเพื่อให้อาหารออกมา
Corn fish นะครับ
perfect ที่สุดนะครับ แล้วเพราะว่าลูกค้าที่มาเนี่ยเขาจะให้คะแนนเรานะครับทุก คน
Alright, quickly, quickly,
ก็
quickly, quickly.
เหนื่อยมากนะครับทุกคน เพราะว่าอ่าเราต้องอ่าสู้กับเวลานะครับ ไอ้ช่วงเวลาที่เตรียมอาหารเนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ช่วงเวลาที่อ่าเสิร์ฟเนี่ยทุกคนมันต้องเสิร์ฟ on time นะครับ แล้วก็เอ่ออาหารต้องอุ่นพอดี อาหารไหนที่เย็นก็ต้องเย็นพอดีนะครับ แล้วก็จานต้องร้อนนะครับทุกคน ถ้าจานไม่ร้อนเนี่ยเชฟไม่ให้ออกนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเมนูอ่า quail couscous นะครับ กุสกุสยัดไส้ quail นะครับ ก็
Finally, finally, we're done today. แม่งโคตรเหนื่อยเลย เป็นสิบนาทีที่เหมือนแบบเหนื่อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตะกี้นะครับก็ให้ลูกค้าฝรั่งชิมนะครับ เขาบอกว่าเอ่อซีซ่าสลัดของเรานะครับก็คืออร่อยมากนะครับ แล้วก็ปลาหมึกสุกพอดีนะครับ แล้วก็ปลาที่บังแบบว่า bake ทั้งถาดเลยอ่ะเขาบอกว่าอร่อยมากแบบพอดีเป๊ะ แล้วก็ปกติตรงที่ว่าสลัดไซส์ของปลานะครับ มันอ่าไอผักอะนะยังบางชิ้นยังไม่ค่อยสุกพอดีบอกว่าน่าจะจริง ๆ มันต้อง bake อีกห้านาทีแต่ว่ามันมันไม่ทันไง แต่ว่าโอเคที่ปลาสุกนะ overall so good นะครับโล่งอัลฮัมดุลิลละบอกเลย
วันที่สองนะครับเราก็จะเริ่มต้นด้วยการทำเมนู prawn tortellini นะครับ with bisque sauce นะครับ ซึ่งไอ้แป้งพาสต้าเนี่ยเราก็ต้องทำเองหมดเลยนะครับทุกคน ก็เมนูนี้อร่อยมากนะครับ ทุกคนอยากกลับไทยนี้บางอยากจะทำให้ที่บ้านกินมากนะครับทุกคน ก็มันก็คือสปาเกตตี้ซอสนะครับ แต่เราไม่ใช้เป็นสปาเกตตี้นะครับ เราใช้เราใช้แป้งสปาเกตตี้แหละ แต่ว่าเหมือนยัดไส้กุ้งนะครับ ถ้าพูดภาษาง่ายๆ ก็ วันนี้นะครับก็จะมีเป็นเมนูแบบ degustation นะครับ เสิร์ฟเป็นคอร์สคอร์สไปตามเวลานะครับ ก็จะง่ายกว่าวันแรกนะทุกคน อ่าเหมือนแบบว่าคอร์สแรกอ่าเราส่ง gazpacho shot ไปนะครับ เป็นแบบเมนูเปิดอะไรเงี้ย แล้วก็ตามด้วยอ่าอ่าสปาเกตตีกุ้ง ตามด้วยสเต็กแซลมอนอะไรเงี้ย แล้วก็ตามไปเป็นคอร์สเป็นคอร์สเป็นคอร์สจนคอร์สสุดท้ายก็เป็นขนมหวานอะไรประมาณนั้น ซึ่งขนมหวานนะครับมันก็ทำเป็นทาทา tartine นะครับ อ่าอันนี้นะครับก็ก็หลายขั้นตอนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราก็ต้อง bake ต้องอารอนะครับ ก็คือต้อง plan ให้ดีมากๆนะครับ เวลาที่เราจะเสิร์ฟแต่ละเมนูนะครับ คือเราต้อง plan ตั้งแต่เมนูแรกส่งออกไปเนี่ย เราต้อง plan เมนู สอง สาม สี่ ห้า เรียงไว้เลยนะครับ เพราะว่ามันก็จะออกไปช็อตๆๆๆๆเลยนะครับ แล้วก็จานต้องร้อน ถ้าจานไม่ร้อนเนี่ย ส่งออกไปไม่ได้ แล้วก็มันจะมีเมนูสุดท้ายที่เป็น Orange Parfait นะครับ ก็คือเหมือนว่าอ่าไอศครีมบนเครปเนี่ย แล้วเครปเราต้องเข้า oven นะอ่าเพื่อนบางมันทำไหม้ประมาณ สามสี่ รอบเลยนะทุกคน คือมาแบบ fix ก่อนจะส่งออกไปแบบ สอง นาทีสุดท้ายจริง ๆ นะครับ คือสุดยอดจริง ๆ เหนื่อยมากนะครับทุกคนวันนี้บอกเลย แต่ว่าจบแล้วนะครับทุกคนโล่งมาก ๆ
โอ้โหเหนื่อยหายเหนื่อยเลย เรียนจบแล้วนะครับ ต่อไปก็ไปฝึกงานเออต่อไปฝึกงานแล้วก็มีคลาสในห้องเฉพาะวันศุกร์นะครับ ตอนนี้ก็ นี่นะครับ หลาย ๆ คนสงสัยนะครับว่าบังมาเรียนแล้วละหมาดตรงไหนนะครับ นี่โอ้ละหมาดตรงนี้เลยนะ อันนี้ที่เรียนอยู่ข้างบน แล้วก็ละหมาดตรงที่จอดรถเนี่ยแหละ แล้วก็บอกอาจารย์เขาได้นะครับ ว่าขอละหมาดอ่าห้านาทีสิบนาทีนะครับ แล้วก็กลับไปทำงานต่อเขาก็ไม่ว่าอะไรนะ สบายมาก
You can be anything you wanna be with a little motivation and aim.
Yes, you can.
You can reach every goal you wanna reach with a little dedication and faith.
Knowledge is the greatest legacy. We make this path our destiny. Our deeds echo eternally. Bless me on this journey. Yeah, yeah. Rabbi zidni ilma.
Grant us knowledge of the deen,
Rabbi zidni ilma.
and we call to you in need.
Rabbi zidni.